สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีข่าวนะครับ ระเบิดแรงมากกองทัพอิสราเอลระเบิดทำลายมัสยิดของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสรวมถึงฐานที่มั่นของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซาหลายแห่งเสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดี และกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah เหิมเกริมยิงจรวดหลายลูกเล่นงานประเทศอิสราเอลทางตอนเหนือ และกองทัพอิสราเอลตอบโต้โดยการถล่มแกนนำทางทหารและถล่มฐานที่มั่นกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ใส่ไม่ยั้งดับเกลื่อนสยอง และกองทัพอากาศอิสราเอลถล่มโจมตีฐานที่มั่นและคลังแสงของกลุ่ม IRGC ใน Syria ใส่ไม่ยั้งเสียหายยับเยิน เมื่อวันที่ 24 สิงหาคม 2567 มีข่าวรายงานว่าได้มีข่าวสารสงครามการสู้รบระหว่างกองทัพอิสราเอลและกลุ่มก่อการร้ายฮามาส Hezbollah IRGC อิหร่านและพันธมิตรหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับ โดยเหตุการณ์แรกเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลนะครับถล่มโจมตีตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซาอย่างต่อเนื่องโดยฉากการสู้รบนี้เป็นฉากการสู้รบที่ระบุว่ากองทัพอิสราเอลนั้นได้ระเบิดทำลายมัสยิดที่เป็นฐานที่มั่นของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในพื้นที่เมืองคานยูนิสนี่นะครับพี่น้องจนทำให้เกิดระเบิดเถิดเทิงเสียหายยับเยินได้มีชิ้นดีเกิดกลุ่มควันฟุ้งกระจายเลยนะครับตามที่อ้างอิงจากสำนักข่าวอัลจาซีราที่เป็นของชาติมุสลิมนะครับที่ต้องการจะใส่ร้ายป้ายสีกองทัพอิสราเอลว่าทำลายมัสยิดของชาวมุสลิมนะครับพี่น้องที่ต้องการบอกว่ากองทัพอิสราเอลทำลายมัสยิดสำคัญของชาวปาเลสไตน์ในเมืองคานยูนิสนะครับเพื่อปลุกระดมให้ทางชาติมุสลิมหรือทั่วโลกเกลียดชังอิสราเอลนะครับแต่แท้ที่จริงแล้วฐานที่มั่นของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสรวมถึงเครือข่ายอุโมงค์ใต้ดินของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสตั้งประจำการอยู่ในมัสยิดแห่งนี้นะครับจึงนำมาสู่การที่กองทัพอิสราเอลบุกถล่มโจมตีและติดตั้งระเบิดทำลายทิ้งจะทำให้เสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดีไปในที่สุดนะครับตามภาพวิดีโอที่เห็นที่มีกลุ่มควันฟุ้งกระจายเลยครับพี่น้องออกจากตำแหน่งมัสยิดของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสแห่งนี้นะครับที่ฮามาสนั้นใช้ประธานก่อการร้ายขุดรูอุโมงค์ใต้ดินไว้ในพื้นที่แห่งนี้จนสุดท้ายกองทัพอิสราเอลก็ต้องตามมากวาดล้างตามมาทำลายแบบนี้ไปในที่สุดนะครับพี่น้องซึ่งมีบางช่วงที่กองทัพอิสราเอลเผาอะไรสักอย่างนะครับที่สำนักข่าวอัลจาซีราระบุว่าเป็นการเผาคัมภีร์ของชาวมุสลิมนะครับพี่น้องที่อยู่ในมัสยิดดังกล่าวนะครับซึ่งน่าจะเป็นความโกรธแค้นของทหารอิสราเอลนะครับที่กลุ่มก่อการร้ายฮามาสใช้พื้นที่แห่งนี้เป็นฐานก่อการร้ายจึงนำมาสู่การทำลายมัสยิดแห่งนี้ทิ้งไปในที่สุดนะครับและยังมีภาพเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลระเบิดฐานที่มั่นของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในพื้นที่เมืองคานยูนิสอย่างต่อเนื่องครับซัดตึมซัดตึมแบบนี้จนทำให้ตึกแข็งกลายเป็นเศษอิฐเศษปูนดีๆนี่เองนะครับไม่สามารถใช้เป็นฐานก่อการร้ายได้ต่อไปนะครับและยังมีภาพเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลถล่มโจมตีอย่างหนักในพื้นที่เมืองเซตุนของฉนวนกาซานะครับที่ใช้ทั้งอาวุธหนักเครื่องบินรบเทพยิงระเบิดเจแดมน้ำหนักถึง 2,000 ปอนด์รวมถึงการโจมตี ด้วยกระสุนปืนใหญ่รถถังและโดรนโจมตีด้วยนะครับที่กองทัพอิสราเอลประเคนใส่ฐานที่มั่นของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสที่ระบุว่าตั้งอยู่ในเมืองเซตุนนะครับคลิปนี้จะทำให้เกิดกลุ่มควันฟุ้งกระจายออกมานะครับและคาดว่าทำให้สมาชิกกลุ่มก่อการร้ายฮามาสดับเกลื่อนดับสยองแน่นอนเพราะว่ามีการเคลื่อนไหวของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสที่ดักเล่นงานทหารอิสราเอลในพื้นที่แนวหน้าการรบสุดท้ายก็จะตาขาดนะครับกลายเป็นเศษอิฐเศษปูนเศษเหล็กเศษปุ๋ยในพื้นที่ของฉนวนกาซาต่อไปจากการยิงที่แม่นยำของกองทัพอิสราเอลแบบนี้อยู่เรื่อยมานะครับส่งกลุ่มก่อการร้ายฮามาสไปเกิดใหม่รายงานตัวกับพระละหรือมัจจุราชในนรกต่อไปจากผลกรรมที่ตามสนองฮามาสเองเพราะว่าหมายทุกแก่ท่านตรงนั้นก็ถึงตัวแบบนี้นี่เองนะครับและเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นเหตุการณ์ที่กลุ่มก่อการร้าย Hezbollah บังอาจเหิมเกริมนะครับยิงจรวดมากกว่า 20 ลูกนะครับถล่มโจมตีตำแหน่งของประเทศอิสราเอลทางตอนเหนือนะครับพี่น้องที่มีจากการสู้รบที่มีจรวดและโดรนของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah จำนวนมากเล่นงานประเทศอิสราเอลนะครับแต่ก็มีขีปนาวุธไอรอนโดมของกองทัพอิสราเอลสกัดได้หลายส่วนนะครับพี่น้องแต่ก็มีบางลูกที่สามารถโจมตีใส่บ้านเรือนประชาชนชาวอิสราเอลได้เหมือนกันครับจนทำให้บ้านบางหลังนั้นไฟลุกนะครับซึ่งก็ทำให้ประชาชนชาวอิสราเอลได้รับบาดเจ็บบางคนนะครับพี่น้องแต่ก็ไม่มีรายงานผู้เสียชีวิตนะครับตามภาพวิดีโอที่ปรากฏที่จรวดของ Hezbollah บางลูกตกมาใส่บ้านของประชาชนพลเรือนชาวอิสราเอลได้เหมือนกันนะครับพี่น้องที่กองทัพอิสราเอลพยายามระวังแล้วแต่ก็สกัดไม่หมดเหมือนกันนะครับแต่กองทัพอิสราเอลนั้นก็มีการบุกถล่มโจมตีตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah เช่นกันนะครับโดยฉากการสู้รบนี้ได้ปลิดชีพแกนนำทางทหารของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah นะครับที่เป็นสมาชิกคนสำคัญของหน่วยจรวดและขีปนาวุธของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah เสียชีวิตจากการโจมตีด้วยโดรนโจมตียิงจรวดใส่เขานะครับจะทำให้ดับสยองคารถของเขาในที่สุดเกิดขึ้นที่ทางภาคใต้ของเลบานอนนะครับในช่วงวันที่ผ่านมาโดยสมาชิกคนสำคัญคนดังกล่าวของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ที่เสียชีวิตชื่อนายซาอิดมามุดเดฟนะครับถูกกองทัพอิสราเอลปลิดชีพและโดนโจมตีในขณะที่ขับรถมาที่เมืองมาราเกทางตอนใต้ของเลบานอนในเขตไทยนะครับโดย Hezbollah ก็ประกาศการเสียชีวิตของเขาด้วยพร้อมกับสมาชิกอีกถึง 6 คนนะครับในการโจมตีของกองทัพอิสราเอลในวันนี้นะครับโดยกองทัพอิสราเอลระบุว่ายังได้โจมตีเครื่องยิงจรวดของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ในเมืองอัตคิรีซึ่งใช้ในการโจมตีเมืองซาเฟสเมื่อช่วงเช้าของวันที่ผ่านมาด้วยนะครับงานนี้กองทัพอิสราเอลก็กำจัดสมาชิกคนสำคัญของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ดับสยองคารถอย่างต่อเนื่องนะครับรวมถึงทำลายฐานที่มั่นของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah และคลังอาวุธรวมถึงตำแหน่งโครงสร้างพื้นฐานต่างๆนะครับที่กลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ใช้ในทางตอนใต้ของเลบานอนนะครับถูกซัดตึ้มด้วยระเบิดเจแดมรวมถึงโดนโจมตีของกองทัพอิสราเอลแบบนี้อยู่ร่ำไปนะครับไปเกิดใหม่รายงานตัวกับพาละหรือมัจจุราชในนรกอีกแล้วจากผลกรรมที่ตามสนอง Hezbollah เองที่อยู่ดีไม่ว่าดีมาช่วยกลุ่มก่อการร้ายฮามาสเล่นงานประเทศอิสราเอลประชาชนชาวอิสราเอลก่อนหน้าที่ฮามาสนั้น กระทำการชั่วร้ายต่อประเทศอิสราเอลก่อนแท้ๆนะครับสุดท้ายก็ชะตาขาดทั้ง Hezbollah และฮามาสถูกกองทัพอิสราเอลโจมตีถล่มใส่ไม่ยั้งอย่างต่อเนื่องแบบนี้อยู่เรื่อยมาทำให้กลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ไปเกิดใหม่รายงานตัวกับพระอัลเลาะห์หรือมัจจุราชในนรกต่อไปอีกแล้วจากผลกรรมที่ตามสนอง Hezbollah เองที่มาให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองนะครับรายการสุดท้ายนะครับเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอากาศอิสราเอลถล่มโจมตีตำแหน่งของกลุ่ม IRGC ในพื้นที่ประเทศ Syria นะครับพี่น้องที่เมืองซาน่านะครับโดยรัฐบาล Syria อ้างว่าสถานที่หลายแห่งใน Syria ตอนกลางตกเป็นเป้าหมายจากการโจมตีทางอากาศของกองทัพอิสราเอลเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาส่งผลให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บด้วยโดยการรายงานระบุว่าระบบป้องกันภัยทางอากาศของ Syria ยิงขีปนาวุธของอิสราเอลที่ยิงมาจากทางตอนเหนือของเลบานอนตกได้บางส่วนแต่ก็มีอีกหลายลูกสกัดไม่ได้นะครับส่งผลให้ขีปนาวุธของกองทัพอากาศอิสราเอลถล่มโจมตีสถานที่มั่นที่กองทัพอิสราเอลระบุว่าเป็นตำแหน่งของคลังอาวุธรวมถึงจุดรวมตัวของกลุ่ม IRGC ที่เป็นผู้สนับสนุนกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah และฮามาสเล่นงานประเทศอิสราเอลนะครับงานนี้กองทัพอิสราเอลโดยกองทัพอากาศอิสราเอลก็เป็นเป้าโจมตีไปที่ตำแหน่งดังกล่าวนะครับในประเทศ Syria ด้วยจะทำให้เกิดระเบิดเถิดเทิงเสียหายยับเยินเกิดกลุ่มควันและเปลวไฟลุกไปพุ่งจากตำแหน่งดังกล่าวนะครับงานนี้คาดว่าทำให้สมาชิก IRGC ดับเกลื่อนดับสยองรวมถึงสูญเสียยุทโธปกรณ์อาวุธต่างๆนะครับตำแหน่งของ IRGC ที่มีการซ่องสุมหรือการสนับสนุนกลุ่มก่อการร้ายฮามาสและ Hezbollah เพื่อจะมาเล่นงานประเทศอิสราเอลสุดท้ายก็จะตาขาดทั้ง IRGC Hezbollah และฮามาสนะครับถูกกองทัพอิสราเอลโจมตีทุกที่นะครับอย่างเช่นที่ Syria แห่งนี้ก็ยังโจมตีมาถึงนะครับสำหรับเครื่องบินรบเทพของกองทัพอิสราเอลส่งกลุ่ม IRGC ดับเกิดดับสยองไปเกิดใหม่รายงานตัวกับพระอัลเลาะห์หรือมัจจุราชในโลกอีกแล้วจากผลกรรมที่ตามสนอง IRGC Hezbollah ฮามาสเองเพราะว่าหมายทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองก็ต้องคอยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันต่อไปด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับวันนี้แอดมินขอจากลากันเพียงเท่านี้ถ้าพูดไม่ชัดพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีมาต่อไปขอบคุณมากครับ